อืมอืม นี่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านคอมนะครับที่ผมซื้อเมื่อก่อนนะครับที่หลาย ๆ คนชอบถามว่าซื้อมาจากร้านไหนร้านไหนนะครับราคาที่ถูกมากนะครับที่คลิปก่อนๆนะครับย้อนไปดูได้นะครับคอมราคา หกเจ็ดพัน ก็สามารถเล่น FiveM ได้นะครับ ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ นี่ เป็นร้านอ่าขายคอมมือสองราคาถูกนะประกอบราคาย่อมเยาเป็นมิตรนะไม่โกงไม่เกรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะเมื่อก่อนผมก็ซื้อคอมจากร้านนี้นะครับก็แบบดีมากเลยนะครับคอมที่ผมใช้อยู่ที่หลายๆคนชอบถามว่าซื้อจากไหนนะครับที่ผมบอกตามเฟซตามอะไรก็ร้านนี้เลยนะครับมีทั้งคอมมือสองคอมประกอบคอมมือหนึ่งก็มาจ้างประกอบกันได้นะครับก็ค่าประกอบแล้วก็ค่าคอมราคาไม่เกินไปแน่นอนนะครับราคาเป็นมิตรนะครับถูกกว่าแบบไม่ขูดเลือดเนื้อนะครับก็ถือว่าราคาแบบย่อมเยานะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบงบน้อยแต่อยากเล่นคอมนะครับมีทั้งคอมเล่น FiveM เล่น พี บี เล่น Free Fire FIFA นะครับแล้วก็เกมออนไลน์ต่างๆนานานะมีทั้งเล่นออนไลน์เล่นเฟซเล่นออนไลน์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับร้านนี้เลยนะผมเป็นเครดิตให้นะครับร้านนี้ดีมากนะครับผมบวกหนึ่งแล้วแบบอ่าไม่โกงแน่นอนปลอดภัยหายห่วงนะครับใครที่กำลังหาซื้ออยู่ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับไม่ต้องไปแอปสั่งของออนไลน์ต่างๆที่ราคาแพงต้องกลัวโดนโกงแล้วก็ อ่าคุณภาพไม่ดีนะครับ ร้านนี้หมดปัญหาแน่นอนนะครับนี่นะครับมาดูมาชมกันได้นะครับก็เจอกันในคลิปครับ สวัสดีครับคุณดูทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว KAKAHO เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับคลิปนี้ไม่ได้ดูฟรีนะขอคนละหนึ่งไลค์พอหนึ่งติดตามก็ดีนะครับ ก็โอเคครับเข้าเรื่องเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ Cpu สำหรับการเล่น FiveM แล้วก็ stream เกมแบบคุ้มๆนะครับ ราคาเพียงแค่ สองพัน สองพัน ปลายๆนะครับตอนนี้มันลงแล้วก็บอกเลยแล้วกันว่าตัวอะไร ก็ Cpu ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็น Cpu ตัว ไอ สาม Gen สิบ นะครับก็คือตัวเก่านั่นแหละ ตอนนี้ตัวใหม่มันเป็น Gen สิบสอง แล้วใช่ไหมล่ะ ตัวเก่าก็ยังแรงอยู่นะครับแรงประมาณ ไอ เจ็ด Gen เจ็ด นะครับแต่ว่าถูกกว่าเยอะๆเอ้ยมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าถามว่าขยับไปเอา Gen สิบสอง เลยดีไหมก็ก็ดีครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงคนไม่มีงบถึงอะงบคนงบไม่ถึงดีไม่ใช่คนไม่มี ถ้าคนงบไม่ถึงจริงๆอีกนิดมันก็ไม่ถึงนะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ เอาไว้ตัดสินใจนะเผื่อใครจะซื้อมือสองมืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูนะครับว่า Cpu ไอ สาม เจ็ดสิบ เนี่ยยังไหวไหมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก็เก่าแล้วแหละเก่ามาปีสองปีแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะว่าทั้งอัดคลิปทั้งเล่นเนี่ย จะลื่นไหมนะ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปใน โอ บี เอส นะครับใช้ Cpu ในการ encoder ภาพนะครับ ก็ตั้งเป็น เอ็กซ์ สองหกสี่ อ่ะมันจะมี NVIDIA กับ Cpu อ่ะ อันนี้ผมตั้งเป็น Cpu นะ ถ้าถามว่าอัดไหวไหมก็ ไหวนะครับสำหรับใครที่แบบ ล็อกเฟรมนะ แต่ถ้าใครแบบไม่ได้ล็อก frame rate แล้วเฟรมมันเกินนะครับ เกิน หกสิบ ขึ้นไปนี่ก็จะเริ่มไม่ไหวละ ภาพจะ lag แล้วพอ Cpu ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนี่กันเลยนะครับ เรื่องการอัดคลิปก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นกันเลยว่าจะเล่นไหวไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตรงคนเยอะๆนะครับ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาผับนะครับ ผับก็ถามว่าคนเยอะไหมก็น่าจะเยอะแหละ แต่ว่าตอนนี้ map ยังไม่โหลดนะครับ ผมลงเกมไว้ในฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็เจอคน นอนอยู่หนึ่งคนนะ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในกันโอ้ย ping ขึ้นวะ ตอนนี้การ์ดจอผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ ถ้าถามว่าภาพ lag ไหมก็ ไม่ lag นะครับ เพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร อ่า ใช้ Cpu render นะ ถ้าเราใช้การ์ดจอ render เนี่ย มันก็จะ lag นะ แต่ผมใช้ Cpu ไง มันก็เลยไม่ค่อย lag แต่ถ้า Cpu ร้อยก็ lag อะ ตรงนี้ก็ไม่มีคนนะครับ เดี๋ยวผมลองพาไปที่อื่น มาตรงล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้คนเยอะๆก็ หกสิบ เฟรมนิ่งๆนะ เดี๋ยวผมให้ดูผมปรับภาพยังไงนะครับ อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟ boxing นะ ถ้าถามว่าเซิร์ฟ roleplay ไหวไหมก็ไหวชิลนะครับ อ่าผมเดี๋ยวผมบอกสเปคคอมก่อนลืมบอกเลย สเปคก็ใช้เป็น เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับ การ์ดจอไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าใครการ์ดจอแรงนี่แบบไหลๆอ่ะผมบอกเลย ลื่นๆอ่ะ เอาง่ายๆ ถ้าใครการ์ดจอแรงอ่ะ แต่ของผมแค่ เจ็ดห้าศูนย์ Ti ไง แรมก็ใช้แรมสิบหกนะครับ แล้วก็ลงเกมไว้ในฮาร์ดดิสก์ นะครับนี่ก็คือภาพที่ผมปรับนะครับ ก็ normal ทุกอันนะครับ เอาไปปรับตามกันได้นะ ปรับแล้วลื่นนะ roleplay ก็ลื่นนะ ถ้าเราไม่ได้อัดคลิปอะอัดคลิปก็ลื่น แต่ว่าเราจะปิด VSync ไม่ได้นะ เราต้องเปิดไว้ตลอด อย่าให้ Cpu มันร้อยอะ นี่นะครับ คนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายัง ใช้ได้นะครับ เห็นไหม ก็ถือว่าไม่กระตุกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปต่อยให้ดูนะครับ ต่อยแบบปิด VSync นะครับ ว่าภาพมันจะ lag ไหมนะครับ มันจะต่อยสู้คนอื่นได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองต่อยกันเลย ครับคนดูผมก็ได้คู่ต่อยแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่โดมนะ Cpu ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ frame rate วิ่งร้อยฝ่านะครับ นี่ครับ ลื่นมากนะครับ โอ้หลุดวะ โอเคครับเขามาผมมา test ครับ ก็นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ นี่นะครับก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมก็ลองต่อยให้ดูนะครับ ถ้าถามว่ามันลื่นไหมนะ ผมก็ตอบเลยนะว่าลื่นมากนะครับ ขนาดอัดคลิปนั่นเนี่ย แต่ถ้าภาพแหลกก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็แบบลื่นมากเลยนะครับ คุ้มนะครับตัวนี้นะครับ ดูจากเมื่อกี้นะครับ อัดคลิป frame rate เป็นร้อยเลยนะครับ ใช้แค่ เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะ ถ้าแรงกว่านี้ก็น่าจะลื่นๆเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ถ้าใครยังถามว่าจะตัดสินใจซื้อดีไหมนะครับ ในปีนี้นะครับ ตัวใหม่ก็มาแล้ว ผมแนะนำว่าซื้อได้นะ ก็อยู่ได้อีกหลายปีเลยแหละ ผมคิดว่านะ ตัวนี้นะ ถ้ามีการ์ดจอแรงๆอ่ะ น่าจะอยู่ได้อีกหลายปีเลย ถ้าแต่แนะนำว่าให้ซื้อมือสองนะ มือสองมันจะถูกกว่า ถ้าใครกลัวพังก็ Cpu ไม่ต้องไปกลัวมันเยอะนะ เพราะว่าแบบถ้าเราได้ราคาถูกเหมือนในมือสองอ่ะ คุ้มนะ Cpu นี่พังยากอันดับต้นๆเลยนะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ลองมาจากอะไรวะ แรมปะ เออ Cpu นี่พังยากมากนะครับ ก็มือสองก็ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเหลือประกันไว้หน่อยก็อุ่นใจไง โอเคครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็สรุปสั้นๆว่าคุ้มนะครับ ยังแรงๆเหลือๆอยู่นะครับ สำหรับการอัดคลิปกับการเล่นนะครับ แต่แนะนำว่าการ์ดจออ่ะ อืม ขาดแค่นั้นเลย แค่นั้นเลย เลยจริงๆ ก็โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมไปละ บ๊ายบุย กดไลค์ด้วย